เริ่มข่าวแรกของเรากันเลย เรื่องของคนมีความรักเนาะ
อืม
น้องใบเฟิร์นกับน้องนายเนี่ยก็เห็นหลังจากที่ผ่านมาเขาก็มีโมหลังจากเปิดตัวเนาะเขาก็มีโมเมนต์มา
เปิดตัวโมเมนต์คู่กันเยอะ
ล่าสุดก็ไปเที่ยวพักผ่อนที่เขาใหญ่แบบ one day trip แล้วก็มีการไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับคู่กันเป็นครั้งแรกด้วย และไอ้ไลฟ์นี่แหละค่ะใบเฟิร์นโชว์ความหวานเผลอหลุดปากเรียกน้องนายว่าที่รัก โอ
เออ้
ยแฟนคลับที่ดูอยู่ในไลฟ์ก็ถึงกับหวีดกันหนักมากก็ไม่แปลกปะเป็นแฟนกันก็ต้องเรียกกันว่าที่รักนะ
<laughs> เออ
เมื่อวานค่ะใบเฟิร์นไปออกงานก็เลยได้เล่าถึงทริปหวานนี้ให้ฟังว่าแบบเป็นปุ๊บปั๊บทริปเพราะว่ามีวันว่างตรงกันพอดี ก่อนที่ละครทั้งสองคนเนี่ยจะเปิดกล้องก็เลยถือโอกาสไปอ่านบทกันที่เขาใหญ่ ก็ดีนะ
เลิศเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศ
ไปอ่านบทเธอไปอ่านบทเพราะปกติเวลาจะอ่านบทเนี่ยตัวเองจะต้องไปที่เขาใหญ่อยู่แล้วอ๋อบรรยากาศด
เออไปอ่านบท อ๋อใบเฟิร์นไปอ่านที่นั่นอยู่แลี้ว
ส่วนที่หลุดปากเรียกนายว่าที่รักนะจริงๆก็มีคำเรียกกันหลายคำก็สลับกันไปไม่ได้มีแค่คำนี้แต่ก็ยอมรับว่าไม่ได้ตั้งใจพอมาดูคลิปย้อนหลังก็เขินเหมือนกันเพราะว่าคนก็แซวกันเยอะใบเฟิร์นก็บอกว่าจริงๆแล้วความหวานของคู่ตัวเองเนี่ยก็เป็นประมาณนี้แหละแต่แค่บางคนไม่เคยเห็นเพราะว่าเขาไลฟ์ครั้งแรกอะเนาะ
เออ ประมาณนี้ อ๋อ เออ
พอได้เห็นคลิปที่ทุกคนแชร์กันออกไปก็รู้สึกว่าก็มันดูหวานจริงๆนั่นแหละแต่ตอนที่นั่งคุยกันก็ปกติไม่ได้รู้สึกว่าหวานอะไรขนาดนั้นส่วนวันแม่ที่ผ่านมานี่ก็เป็นประเด็นอีกเหมือนกันนะก็ได้มีโอกาสเอาขนมที่ซื้อจากทริปญี่ปุ่นเนี่ยไปให้แม่หมูพิมพ์ปากกาด้วยตอนที่เจอกันก็โอเคดี
เออ
ข่าวคนที่เมาส์มอยเนี่ยก็หยุดนะคะแต่ทุกอย่างก็อยู่ในขั้นตอนแล้วก็เวลาส่วนรายละเอียดก็ขอให้เป็นเรื่องของครอบครัวเขาดีกว่าแต่กับตัวเองเนี่ยยังโอเคเหมือนเดิมไปฟังเสียงใบเฟิร์นกันค่ะ
ก็ไปเขาใหญ่จริงๆมันเป็นทริปปุบปับทริปค่ะ เพราะว่าเราจะเปิดกล้องแล้ว แล้วก็มีวันว่างพอดีกันแบบ ปุบปับแล้วก็ไปอ่านบทที่นู่นค่ะพี่เป็นใครชวนใครคะ
อะไรมันจุดชนวนจู่ๆแบบว่าเราไลฟ์อยู่เราไปพูดคำว่าที่รักออกนะเราเป็นสาวเป็นนางมันโอเคหรือเปล่า
ไหนหลักฐานเพียบก็เดี๋ยวจริงมันก็มีหลายคำมันไม่ได้เรียกแค่คำนี้ เรียกชื่อก็ยังมีอยู่
อะไรบ้าง เบบีอย่างเงี้ยหรอ
พอแล้วอย่าไปขยี้เยอะ
แล้วพอเล่นทำไมต้องเสียอาการขนาดนั้น
ก็เรา นั่นแหละก็ไม่ตั้งใจจะเรียกหรอก
มีหลายคำแต่ว่าคำนี้ชินปากที่สุดคำนี้มันชินปากที่สุดใช่ไหม
เราเรียกอยู่แล้วไหม มันก็มีหลายคำสลับกันไป ปกติเรียกอะไรบ้างเฟิร์น ก็มีหลายคำจะมาเถอะ
แล้ว react นายเป็นไงตอนเราหลุดออกไปในไลฟ์อะ
เหมือนเขาจะยังรู้ไม่ทันเรา อาจจะไม่ได้คิดว่าคนดูเราฟังเราแล้วบางทีมันก็แบบเพลิดเพลินแล้วก็บังเอิญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลดล็อกไหมปลดล็อกไหมพอหลุดไปแล้ว ออนไลน์อย่างเงี้ย
ไม่โหดค่ะ
ทำไมอ่ะ
เขิน
มันก็เลยเหมือนสยบข่าวก่อนหน้านี้ว่าแบบว่าความรักความสัมพันธ์เราสั่นคลอนจากประเด็นก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกค่ะไม่ได้เกี่ยวกับข่าวเลยจังหวะเวลาเฉยๆแล้วก็จะเปิดกล้องแล้วแค่นั้นเอง
เหมือนความหวานก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะเรา
จริงๆมันก็เป็นประมาณนี้มาอยู่แล้วเนาะแต่แค่บางทีคนไม่เคยได้เห็นต่างหากว่าเวลาพวกหนูอยู่ด้วยกันมันแบบเป็นยังไงเนี่ยเล่นซอยใหญ่แล้ว แสดงว่าอยู่ด้วยกันคือหวานตลอดเวลา พอเห็นเป็นคลิปที่ แซวว่า พอเห็นเป็นคลิปที่ทุกคนอัดถึงได้รู้สึกว่าอ๋อมันดูหวานนะเวลาที่เรานั่งคุยกันปกติมันไม่ได้รู้สึกว่ามันดูหวาน
แสดงว่าเราเรียกที่รักมาจนชินปากแล้วแต่แค่คนฟังอาจจะยังไม่ชิน
ก็เรียกหลายคำ
แต่คำนี้เรียกบ่อยสุดเนาะคนเนาะ
ก็มีหลายคำบ่อยหลายคำ
แล้วชอบคำไหนที่สุดที่เขาเรียกเรา
คำไหนก็ได้ชอบหมดค่ะ
ขอให้เป็นเขาเรียก แล้วเราเรียกเขาว่าอะไรส่วนใหญ่
ค่ะก็มีหลายคำจริงๆค่ะ
อาทิเช่น
ก็นั่นแหละคำประมาณนั้นแหละแล้วก็มีชื่อมีอะไรอย่างงี้
ที่รักเหมือนกัน แต่หลังๆมันจะไม่มีคำว่าไอ้นายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเขาชอบงอนค่ะ
วันแม่ที่ผ่านมาได้แบบไปหาคุณแม่ปู่ยังไงบ้าง
ก็มีค่ะอย่าง ช่วงที่เฟิร์นกลับจากญี่ปุ่นก็เตรียมซื้อขนมมาแล้วก็เอาไปให้แม่ในช่วงวันแม่ที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นยังไงคะแบบเจอกันบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคนะคะ
ยังอบอุ่นกันเหมือนเดิมใช่ไหม
ก็ทุกอย่างก็มันอยู่ในขั้นตอนแล้วก็เวลาเนาะส่วนเรื่องรายละเอียดอะไรเงี้ยเฟิร์นว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของครอบครัวเขาดีกว่า
แต่ว่าเราก็ยังไปแวะเวียนไปเยี่ยมบ่อยๆ
สำหรับหนูก็ยังโอเคเหมือนเดิม นนเอายังอ่ะไลฟ์ด้วย
เออ
หวานคนรักกันคือเขาก็
กันปะล่ะ
ที่รักที่รักเอ้
ไป
ย
น่ารักน่ารักอะ
หลุดปากไปก็เขินเอง
สัญญากับทุกคนไว้ว่าจะไลฟ์
เดี๋ยวก็คงได้มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แบบว่าแฟนๆได้แบบว่ากรี๊ดกรายกันอีกคือคนที่เขาอยู่ด้วยกันเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติเขาก็แบบเรียกกันแบบนี้อยู่แล้วแต่พอแบบว่า
มันหลุดไปที่แบบว่าเออลืมตัวอะไรอย่างนี้
นี่พอเขาไลฟ์ไง ก็ แฟนๆก็ได้เห็นความน่ารักได้เห็นโมเมนต์ของคู่